สวัสดีค่ะ อุ๋มจาก 66 property นะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วค่ะ อุ๋มพามาชมบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะอออยู่ในโซนสันนาเมงนะคะ ถนนเส้นดอยสะเก็ดค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของเออต้องการขายแล้วก็ต้องการให้เช่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ ตามอุ๋มมาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนที่ดินนะคะ สองร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ตารางวานะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สี่ร้อย กว่าตารางเมตรนะคะ ก็จะมีบ้าน เป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้คือบ้านตัวบ้านหลังเล็ก ซึ่งมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องครัวแล้วก็ห้องรับแขกด้วยภายในตัวนะคะ ส่วนบ้านหลังใหญ่เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะคะ แล้วก็ ห้า ห้องน้ำค่ะ สระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ก็จะเป็นโซนบาร์บีคิวค่ะ บ้านหลังนี้ใช้สถาปนิกออกแบบนะคะ เข้ามาในตัวบ้านค่ะ ด้านซ้ายมือของอุ๋มนะคะ จะเป็นห้องโถงซึ่งเปิดออกมาก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นห้องนอนหนึ่งห้องชั้นล่างได้นะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ห้องโถงใหญ่นะคะ ห้องครัวแบบเปิดโล่ง เป็นครัวฝรั่งนะคะ ห้องน้ำค่ะ เสร็จแล้วตามอุ๋มไปชั้นชั้นบนนะคะ ไปห้องทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ มีระเบียงห้องนะคะ ซึ่งมองลงไปก็จะเห็นวิวสวน และก็วิวสระว่ายน้ำค่ะบรรยากาศค่อนข้างเงียบดีนะคะ แล้วก็เห็นความเป็นธรรมชาติตรงวิวจากหน้าต่างห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะเห็นวิวภูเขาค่ะ กับห้องน้ำนะคะ ในห้องนอนใหญ่ เป็น rain shower นะคะ ห้องแต่งตัวมีอ่างอาบน้ำค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเช่นกันนะคะ แต่ว่าเจ้าของปรับเป็นห้องทำงานนะคะ แต่สามารถใช้งานได้เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนใหญ่ห้องที่สองนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบ เป็น shower นะคะ แล้วก็มีห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นวิวระเบียงซึ่ง มองไป ทางหน้าบ้านนะคะ เป็นถนนหน้าบ้านค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อหรือเช่าบ้านหลังนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ Land Rover Discovery ค่ะสำหรับ คนที่ สไตล์นะคะ ชอบแบบขับรถลุยๆนะคะ เจ้าของบ้านแถมให้เลยค่ะ หากลูกค้าสนใจบ้านหลังนี้นะคะ กรุณาติดต่อ หกสิบหก property นะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ เจอกันในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ